สนับสนุนรายการโดยอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
อุดมพาณิชย์
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Special Episode ของ Club Hunter ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ Touring Pro ที่มีผลงานอย่างยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมา ก็คือโปรชาญวงลือเกียรติ ซึ่งแน่นอนครับว่า ranking ของโปรชาญเมื่อปีที่แล้ว ดีพอที่จะสามารถทำให้เขามีสิทธิ์ลงแข่งขันรายการ Sing Panasonic หัวหิน Open ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงถือโอกาสพาท่านผู้ชมไปดูภาพเบื้องหลัง รวมถึงการเตรียมตัวของโปรในประเทศไทย ว่าเขามีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง รวมทั้งการเตรียมตัวของโปรตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งแข่งจบ โดยตัวผมเองจะทำหน้าที่เป็นแคดดี้ติดไมค์และมีโปรเอ็มเป็นผู้บรรยายอยู่ข้างสนาม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้อินไปกับบรรยากาศของการแข่งขันระดับโปรในเมืองไทยอย่างแท้จริง ถ้าพร้อมกันแล้ว วันนี้เราไปดูบรรยากาศในรอบซ้อมกันก่อนเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นวันพุธ ที่เราจะเดินทางไปซ้อมที่สนามหลวงหัวหินก่อนโปรชาน ไปเป็นไหมฮะ
ตอนนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าออกไปตรงนี้นี่จะไปถึงถนนใหญ่ได้ไหมแต่น่าจะโอเค
เดี๋ยวผมจะไปดูให้เป็นแคดดี้ให้ครั้งแรกเหมือนกัน เคยตีไหมหลวงหัวหิน
หลวงหัวหินเหรอเคยตีหลายครั้งแล้วสนามกอล์ฟเก่าแก่นี่หลวงหัวหินเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกของเมืองไทยหรือเปล่า
ใช่
ก็ตอนนี้น่าจะมากินข้าวกันนิดนึงก่อนออกรอบเดี๋ยวหาข้าวมันไก่กินกันดีกว่า โอเคไหมโปรอิด
จัดไปโปรชาน
โอเค ก่อนนะหาที่จอดรถนิดนึงโอ้โหนี่ตอนเช้านี่คนเยอะมากเลยที่ตลาดเนี่ยที่หัวหินเนี่ย
ทางข้าวมันไก่ปิด
เฮ้ยนี่ไงเอาร้านข้าวแกงก็ได้ตรงเนี้ยหัวมุมเนี่ย
ข้าวแกงเลย โอเค
perfect
จัดไป
เผ็ดไม่ค่อยได้นี่
ได้ดิ
โอ้ไม่เป็นไร นี่ไงนี่โซนนี้
ราดข้าวครับผม
เอ้ยเดี๋ยวขอไข่ต้มลูกหนึ่งด้วยครับต้องเพิ่มพลังหน่อย
เหมาเอามาให้หมดเลยฮะ
ใช่ใช่ อืม เนี่ยกินเนี่ยเดี๋ยวรีบไปเนี่ยต้องไปซ้อมก่อน
ชีวิตนักกอล์ฟแคดดี้ตอนเช้ารอบซ้อมก็ต้องกินข้าวเช้าก่อนประธาน
ใช่ครับอาหารมื้อเช้านี่สำคัญมากครับสำหรับวัน
ปกติต้องกินก่อนออกรอบกี่ชั่วโมง
ปกติต้องกินประมาณสองอย่างน้อย2 ชั่วโมงก่อนออกรอบใช่ไหม
พอดีเป๊ะ
อืม
เพราะเดี๋ยวต้องมีซ้อมมีอะไรอีก
ใช่ต้องไป warm ก่อนไป warm นิดนึง แล้วก็ออกเลยเล่น18หลุมตอนเช้าก่อนที่อากาศจะร้อนเนี่ยกำลังดีเลย
ครับใช้ได้นะประธาน
not bad not bad อร่อยครับแต่นี่ก็ต้องกินเยอะนะ
กินเยอะครับผมต้องใช้พลัง
แต่สำคัญนะโปรอีคือเราต้องมาถึงสนามให้ก่อนเนิ่นๆเพราะว่าถ้าเราไม่ถึงก่อนเนี่ยเราจะรีบและเมื่อเรารีบเนี่ยก่อนไป tee off เนี่ยมันจะความรู้สึกว่ามันจะทำให้เกมของเราอะเร่งทั้งวันเลยอะคือเราจะเหมือนกับรวนมันหมดเลยเพราะฉะนั้นไปถึงสนามก่อน พักหนึ่ง โอเค อันนี้จากกัน
สนับสนุนรายการโดย อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์